สวัสดีจ้าพ้อกันกับฝ้ายอีกแล้วจ้า ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินพาทำจ้า มาจ้ามื้อนี้มากินก้อยข้าวปุ้นกันจ้า ก้อยข้าวปุ้นใส่เห็ดหูหนูขาวจ้า แล้วก็มีใบบักกูดทอดจ้า อันนี้ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นเต้าหู้ปลา ส่วนนี้บ่จ้า ผักเฮามี ผักเอ่อ ผักชีหอมจ้า บักพริกจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง มะระจ้ะ บอกว่าแพงมากเลยจ้ะ ห้าหน่วย ห้าออยจ้ะ เกือบห้าออย มามามาพี่น้องมาจวดกันมื้อนี้แซ่บๆนำกัน อืม หลังจากบ่ได้ลงวิดีโอมาโดนแล้วจ้ะ ค่อยๆหายไปเนาะ <laughs> เมื่อยจ้ะ ของก็สร้างไข่ อืม เต้าหู้ปลา ส่วนของแฟนได้หยังเดี๋ยวนะจิบเนี่ย หึงเฉิน ไก่ทอดจ้ะ ไก่ทอดเกลือ สมุนไพร มี ใบมะกรูดน้ำจ้าใบมะกรูดทอด ลักของเขามาอีก <laughs> มาพี่น้องอืม อืม มีแต่ผักนะมื้อนี้ อืม มะระ ก้อยไปโดนแล้ว <laughs> ก้อยแล้วก็เป็น ทอดไก่ให้แฟนไม่ได้อืดจ้ะนะ มาเด้อคำยังไงตาสวดๆจ้ะ บ่ได้ก้อยกินโดนนะจ๊ะ เอ้าเห็ดหูหนูแลน เอิ้นว่าจั่งใดจ้ะมันเอิ้นเห็ดหูหนูขาวปะ ไปก็จำบ่ได้ ขอแค่อดีตตายของกับพ่อจ้ะ ไปกินหมูกระทะอยู่เมืองไทยมากินจ้ะเนี่ย กับหมึกกรอบ แซ่บ ผักหอมป้อมบ่มีมาแต่ไทยเลยจ้ะ ของขาดตลาดหมด ผักบ่มีเลยจ้ะ บักหุ่งก็บ่มี นี่ได้ไปซื้ออยู่ร้านตุรกีเอาจ้ะ <coughs> ผักจากไทยบ่มาหลายจ้ะ หมดหลาย อาทิตย์ที่แล้วมันขาดแบบพริก กินสมุนไพรหลายๆจ้ะ ผักโหระพา <coughs> แซ่บพี่น้อง กินกับลาบเป็ดทั้งแซ่บเนาะเนี่ย ใบมะกรูดทอด มาเด้อมาเด้อผู้ใดบอกท่านได้กินข้าวจ้ะ มากินขนมเส้นนำกัน แซ่บ กรอบ ผักก็หลายโพดกินผักบ่ได้เลยมื้อนี้ ซื้อว่า <coughs> สิมาตำแจ่วบักพริกพี่น้องเอามากินหมดแล้ว โหระพากินหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ กับลาบ กับก๋วยเตี๋ยว ไปก้อยกินเด้อพี่น้องแซ่บ ที่เป็นก้อยเป็นตำมั่วอิหยังก็แซ่บหมด หวาน เผ็ดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสุขุทุกคนนะจ๊ะที่เขามารับชม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามร้านไว้วงเอ สะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินน้ำไปเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณที่เข้ามาเขามารับชมขอบคุณที่เข้ามากดไลค์จ้ะ กดคอมเมนต์ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามร้านน้ำไอเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าคลิปหน้าเอาสิบ่ให้พลาดเนาะมาพอกันอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ละน้อยเมืองขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย